สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาเรียนแบบฝึกภาษาปัญญาเลิศเล่มที่สองกับคุณครูใหญ่อาจารย์ธนกฤตศรีใส นะครับอีกหนึ่งชั่วโมงนะชั่วโมงนี้เป็น แบบ บทที่ห้า เป็นแบบฝึกหัดวันนี้จะมา ผสม ในใจแล้วออกเสียงดังๆครับ อ่ะทุกคนครับเปิดขึ้นมาครับหน้าที่ยี่สิบเอ็ด นะครับเนี่ย คราวที่แล้วเราถึงหน้านี้นะครับผสมดังๆออกเสียงดังๆไปแล้วคราวนี้เราจะมาผสม ในใจแล้วออกเสียงดังๆนะครับอ่า มาพร้อมกันเลยนะครับผสม ผสมตามที่คุณครูชี้เลยนะครับอ่า ดู ปอ อู ปู นอ อา นา ปู นา ตอ อู ตู ตู โท ตู ยอ อา ยา ตู ยา มอ อา มา นอ อา นา มา นา อ อา อา ยอ อุ ยุ อา ยุ ทอ อา ทะ ลอ อุ ลุ ทะ ลุ งอ อู งู ดอ อู ดู งู ดู ดอ อี ดี งอ อู งู ดี งู สอ อา สา คอ อู คู สา คู บอ อู บู ชอ อา ชา บู ชา ฝอ อา ฝา ชอ อี ชี ฝา ชี ทอ อา ทา สอ อี สี ทา สี โม อา มะ รอ อะ ระ มะ ระ โม อะ มะ ลอ อี ลิ มะ ลิ กอ อะ กะ ทอ อะ ทะ กะ ทะ กอ อะ กะ ทอ อี ทิ กะ ทิ กอ อะ กะ ลอ อา ลา กะ ลา ทอ อา ทา ยอ อา ยา ทา ยา ฟอ อา ฝา ฝา เอ ฟา มอ อือ มือ ฝ่า มือ มอ อา มา หอ อา หา มา หา ชอ อา ชะ นอ อี นี ชะ นี ยอ อา ยา ดอ อี ดี ยา ดี นอ อา นา ดอ อี ดี ดอ อี ดี นา ดี ดี มอ อี มี รอ อา รา คอ อา คา มี รา คา วอ อา วา จอ อา จา ดอ อี ดี วา จา ดี ตอ อา ตา มอ อา มา ดอ อู ดู ตา มา ดู อ อู ปู ปู เอ ปู มอ อา มา หอ อา หา ปู มา หา ดอ อู ดู ปอ อู ปู นอ อา นา ดู ปู นา ทอ อู ถู กอ อากะ ทอ อา ทะ ถู กะ ทะ ปอ อู ปู ปู เอก ปู มอ อี มี ฟอ อี ฝี มอ อือ มือ ปู มี ฝี มือ กอ อี กี รอ อี ริ ยอ อายา ดอ อี ดี กิ ริ ยา ดี อ อา อามอ อา มา หอ อา หา ปอ อู ปู ปู เอกปู อา มา หา ปู ปอ อู ปู ปู เอกปู มอ อา มา หอ อา หา ปอ อา ปา ปา โท ป้า ปู มา หา ป้า บอ อี บี ดอ อา ดา มอ อา มา หอ อา หา ยอ อา ยา บิ ดา มา หา ยา ปอ อู ปู ปู เอกปูดอ อู ดู ปอ อา ปา ปา โท ปา ทอ อู ถู กอ อา กา ปู ดู ป้า ถู กา อ อา อา ทอ อู ถู กอ อะ กะ ทอ อะ ทะ อา ถู กะ ทะ อา จบครับนะนี่เป็น บทที่ ฝึก ผสมในใจแล้วออกเสียงดังๆนะครับให้ทุกคนที่ได้เข้ามา อบรมมาเรียนกับคุณครูใหญ่ในวันนี้ได้กลับไปฝึก นะครับไปเปิดดูแล้วฝึกนะให้เก่งให้คล่อง นะครับเดี๋ยวเราจะมาขึ้นชั่วโมงถัดไปกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ เอาไว้เท่านี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ
เรียนภาษาไทยกับคุณครูใหญ่ อ่านออกเขียนได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ สั่งซื้อแบบฝึกภาษาปัญญาเลิศ อาจารย์ธนกฤต ศรีใส โทร ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด เก้า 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 หรือ ไลน์ ไอ ดี ที เค สอง สี่ สอง สี่ เก้า เจ็ด เรียนภาษาไทยกับคุณครูใหญ่ อ่านออกเขียนได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ คอร์สสอนออนไลน์ภาษาไทย by คุณครูใหญ่ อาจารย์ธนกฤต ศรีใส เรียนภาษาไทยกับคุณครูใหญ่ อ่านออกเขียนได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ สนใจโทร ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด เก้า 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 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ